จ้สบายดีสบายดีพี่น้องที่เขามาเบิงมาส้มทางสองส่อขีกาเฮาเออตอนนี้ก็เป็นตอนแรงๆพี่น้องเอออากาศได้อยู่ประมาณสองโมงแรงนี่แหละเนาะสำหรับคลิปนี้สออขีกาสิพาพี่น้องมาเออมาเอามาเอาน้ำหวานเนาะเอออยู่ป่าอยู่ดงคือเรา บอกแห้งเหยียดพันกินนะพันอยู่ไกลๆเลยเั่นนี่เนาะมาเห็นได้กามาเกี่ยมเครื่องอุปกรณ์นำกันซะก่อนเนาะบอมีอย่างนออตอนนี้ครับกำลังเกี่ยมเครื่องอุปกรณ์อยู่พี่น้องเอานั่นก็คือขบเนาะเครื่องมืออ่าตอนนี้กะรยับยับย่งกันเข้าไปไปเบิ่งทผาทางซะก่อน tại chân đái năn, thấy là bỏ bẩn đi nè. Tới đây cũng chơi rồi. Ừ. đây cũng chơi rồi. Tới đây cũng เอาแล้ววา,พ,า,นนา,า,าบบพี่น้องเออตอนนี้ซอทีอก้าหาทีชะก้อนหาทีอยู่แบบใกล้ๆพี่น้องเลยต้องอยู่ไก้ที่ชุดยิ่งไก่ยิ่งดีพี่น้องเออตอนนี้กำลังทำการนาทีทำนาทีการจับกลุ่มอยู่พี่น้อง โยพพดยเฉพาะผู้ที่เชี่ยวชาญที่สุดเลยอขีกาเองก็ชิลรอดรับขุห,ห้างเลยรบ่โอ้มันก็ไล่หมืน่นจบเลยเดย้โอ้ขอบก็บควันใ้ใจขนาดเนาะอันนั้นนะโอ้ยนำไหลอยู่ฝ่าเนะ่ะ เอาลงแล้วลงหลับซะก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่อยได้ฮึยเจ้าของแท้ของจริงแล้วสั์ปลาบะสันผ่านการจับกลุ่มเรียบร้อยพี่น้อง ผ่านการจับก <lly> <y> ุ้มมาเรียบร้อยน้ำเต็มหัวพี่น้องเอ้ยนี่เป็ดคักนี่บางดูนหนปวดปวดโอ้ยนี่โอ้ยแสบจับบาดก่อนมันเดิมมันเด้อ ผ่านการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นภายชนะนี่ผลงานถือว่าสำเร็จคนที่ได้หับก็บถือว่ามากมากพอสมควรพี่นอ้องไปจัดการกับ อกมันซะก่อนสำหรับคปมีจบไว้เพียงชั้มนี้ขอขอามกคารใจที่ขเข้ามาบ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดต,ต,ตถถามให้หน่อยด้อเพื่อชิมันครั้งต่อไปสำหรับคิมนี้ จบ,บ,บไปเพียงแค่นี้สบายดี